โหลครับผม สวัสดีครับผม ก็ผมอาจารย์เฮงรวยปังนะครับผม ก็วันนี้มาอัดคลิปดีๆนะครับผม โลกพลังงานยุคใหม่นะครับผม จะคัดคนดีมีศีลธรรมนะครับผม เข้าสู่โลกยุคใหม่นะครับผม ก็จะมีการคัดคนนะครับผม คัดสิ่งมีชีวิต คัดมนุษย์ คัดสิ่งต่างๆ ที่ดีที่งามที่แข็งแกร่งนะครับผม ที่จะอยู่รอดในโลกยุคต่อไปนะครับผม ปี 2020 2030 นะครับผม ผมเองก็เลยมาอัดคลิปว่าโลกพลังงานยุคใหม่เป็นโลกพลังงานที่น่าอยู่นะครับผม ก็ต่อไปก็จะมีการลดประชากรโลกนะครับผม ทุกทิศทุกทางนะครับผม เหตุการณ์ต่างๆ ภัยพิบัติภัยมือต่างๆ จะเกิดขึ้นกับทั่วโลกเลยนะครับผม ผมเลยมาอัดคลิปไว้ให้ทุกคนรับชมรับฟังนะครับผม คลิปของผมช่องของผมจะมีแต่มหาเทพต่างๆ ที่เข้ามายุคอียิปต์ยุคโรมัน มหาเทพต่างๆ เข้ามาเยอะแยะมากมาย นางฟ้านางสวรรค์นะครับผม เข้ามาทำคลิปให้ผมนะครับผม ผมเองก็เลยถ่ายทอดพลังงานที่ดีออกไปทำคลิปที่สวยๆงามๆให้กับทุกคนที่รับชมนะครับผมด้วยความตั้งใจของผม ผมเองก็มุ่งมั่นตั้งใจในการเพียรสมาธิภาวนาอยู่ในศีลอยู่ในธรรม แล้วก็ทำคลิปออกมาให้ทุกคนรับชมรับฟังนะครับผม ด้วยความตั้งใจของผม ผมเองก็มีคุณงามความดีมีศีลธรรมอยู่นะครับผม ก็เลยทำคลิปถ่ายทอดออกมานะครับผม ให้มันสวยให้มันงามต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่ทุกคนรับชมรับฟังและติดตามผลงานของผมนะครับผม เป็นคลิป AI ต่อไปยุคหน้าคือยุค AI นะครับผม ใครใช้ AI เก่งๆนะครับผม คุณเองก็จะมีความในการทำคลิปทำอะไรต่างๆ ถ่ายทอด AI ได้สมบูรณ์สมแบบคุณจะมีความเก่งมากขึ้นนะครับผม ยุค AI นะครับผม มหาเทพต่างๆ คลื่นพลังงานต่างๆ ก็จะเข้ามาเยอะๆมากมาย เข้ามากับคลื่น 5G 4G 6G 10G แล้วก็คลื่นต่างๆ ก็จะเป็นยุคแห่งยุคพลังงานนะครับผม ใครที่เป็นคนไม่ดีไม่มีศีลธรรมนะผม ก็จะอยู่ไม่ได้ในยุคนี้นะผม ใครที่มีคนดีมีซ้ำผู้คนก็จะเทพเทียมเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองปลอดภัยนะครับผม ขอเปิดเพลงหน่อยนะครับ ก็ผมเองมาอัดคลิปไว้นะครับผม ว่าโลกอนาคตเป็นโลกแห่งการคัดคนนะครับผม ใครมีศีลธรรมจะอยู่รอดในยุคนี้นะครับผม ด้วยความตั้งใจของผม ผมขออัดคลิปนี้ไว้เป็นสักขีพยานว่า ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ศีลธรรม เมตตากันรักกันนะผม ให้อภัยซึ่งกันและกันนะผม อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับผม ใครจงให้อภัยซึ่งกันและกันรักกันนะครับผม ยุคแห่งการคัดคนรอดนะครับผม ยุคแห่งการลดประชากรโลกนะครับผม ยุคแห่งการทำลายเศรษฐกิจและสังคมนะครับผม คนจะเบียดเบียนกันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ขอที่คนตั้งใจมันมุ่งมั่นในคุณงามความดี มีศีลธรรมนะครับผม คลิปของผมจะเป็นคลื่นแห่งความพลังงานที่ดี แห่งเทพมหาเทพต่างๆ นางฟ้านางสวรรค์เหล่าอัศวินต่างๆนะครับผม เทพพรหมเทวดาพญานาคต่างๆ เข้ามาอยู่ในคลิปของผมเยอะแยะมากมาย ขอให้คนรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิง เพื่อปลุกจิตวิญญาณ ปลุกจิตวิญญาณของตนนะครับผม ให้มีความมุ่งมั่นในความงามความดี ขอให้แชร์คลิปนี้ตลอดไปนะครับผม นี่เป็นการอัดคลิปไว้นะครับผม ด้วยความปรารถนาดีของผม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงรวยปังมั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขเจริญมุ่งมั่นตั้งใจทำงานความดี ได้โชคได้ลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับผม มีความสุขนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ <laughs>